สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับคลิปนี้อยู่กับพัดลมโซล่าเซลล์นะครับที่ผมเรียกได้ว่ามันเป็นพัดลมโซล่าเซลล์จริงๆนะครับจากการใช้งานมาสองเดือนแล้วก็ได้รีวิวไปนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปรีวิวตอนแรกเนี่ย รวมถึงสเปคทั้งราคาอะไรรายละเอียดต่างๆก็ย้อนกดติดตามนะครับแล้วก็ย้อนไปดูคลิปได้นะครับตัวนี้เป็นพัดลมโซล่าเซลล์ของ Smart Tech นะครับ Smart Tech เนี่ยเขานอกจากพัดลมเนี่ยคือพัดลมนี้เป็นเป็น product ส่วนย่อยนะครับหลักๆแล้วถ้าเป็นใน off grid ก็คือตู้ Solar Box นะฮะ Solar Box สี่นะครับมีตั้งแต่หนึ่งกิโลวัตต์นะครับสองกิโลวัตต์ สองจุดห้า กิโลวัตต์แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ สามจุดห้า กิโลวัตต์นะครับตัว Solar Box เนี่ย สามจุดห้า กิโลวัตต์สามารถ run แอร์ได้นะฮะ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เนี่ยหนึ่งตัวนะครับวันนี้มาพูดถึงพัดลมนะฮะ เดิมเนี่ยทาง Smart Tech จะผลิตเพียงแค่สามร้อยชุดนะฮะตามที่ผมได้ทำคลิปไปว่า ผลิตไม่ได้เยอะนะฮะแต่ หมดไปแล้วนะครับสามร้อยชุดขายออกไปหมดแล้วแล้วก็ยังมีกระแส คนถามเข้ามาด้วยว่าพัดลมยังอยู่หรือเปล่านะครับ ตอนนี้มีวัตถุดิบนะครับมีในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์ที่ยังมีอยู่นะฮะทาง Smart Tech ก็เลยผลิตเพิ่มเติมนะครับสั่งของมาผลิตเพิ่มเติมแล้วก็ชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะฮะแต่ก็มีประกันให้หนึ่งปีนะครับแบตเตอรี่เสื่อมก็ส่งไปเปลี่ยนได้นะครับส่งเช็คได้นะครับเนื่องจาก Smart Tech ทำ Solar Box อยู่แล้วเรื่องแบตเตอรี่อุปกรณ์อ่ะยังมีอยู่แล้วก็ยังมีเปลี่ยนให้อยู่นะฮะมาดูสเปคกันครับผมตัวนี้น่ะตามสเปคก่อนนะครับตามสเปคก่อนก็คือพัดลมโซล่าเซลล์แน่นอนว่ามันต้องเปิดกับโซล่าเซลล์นะครับแล้วก็มันต้องใช้งานได้จริงๆนะครับไม่ใช่ว่าใช้แค่สองชั่วโมงเปิดไปสองชั่วโมงพอตกกลางคืนแล้วใช้ไม่ได้นะฮะอันนั้นมันเป็นพัดลมที่แบบเสียบไฟบ้านมากกว่าเป็นพัดลมที่แบบมีอะแดปเตอร์ให้เสียบไฟบ้านเป็นหลักมากกว่านะครับตัวนี้นอกจากตัวพัดลมที่ใช้ ชาร์จกับโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ยทาง Smart Tech ก็ยังแถมนะครับอะแดปเตอร์ชาร์จไฟบ้านได้ด้วยนะครับแต่ว่าในการใช้งานของผมเนี่ยบ้านผมเป็น off grid นะเป็นโซลาร์เซลล์ off grid อยู่แล้วไฟบ้านเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ในเอาไปเสียบชาร์จอะไรไฟบ้านเท่าไหร่เพราะฉะนั้นผมจะเน้นใช้งานกับแผงโซลาร์เซลล์เลยจุดที่ผมติดตั้งอยู่ตรงนี้ก็คือห้องครัวนะครับแล้วก็ข้างหน้าตรงนี้จะเป็นโต๊ะกินข้าวแล้วผมติด fix ไว้แบบนี้เลยนะครับห้อยมันเป็นพัดลมไม่ใช่ตั้งโต๊ะนะฮะพัดลมตั้งโต๊ะแบบ ไม่มีไม่มีขายาวนะครับแต่เป็น ถือนะแบบแขวนแบบถือแล้วก็เราแขวนได้นะครับเราตั้งกับโต๊ะก็ได้แต่ว่ามันจะเตี้ยนะครับตั้งโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะออฟฟิศหรือว่าพกไปแคมปิ้งได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าในส่วนที่ไปแคมปิ้งเราสามารถชาร์จกับไฟบ้านได้นะครับหรือแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยพกไปด้วยก็ได้เพราะว่ามันมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่สเปคแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยให้มา ยี่สิบสอง วัตต์เป็นแผง สิบแปด โวลต์ด้วยนะครับไม่ใช่แผง หก โวลต์ไม่ใช่แผง ห้า โวลต์นะครับเป็นแผง สิบแปด โวลต์แบตเตอรี่ในนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์ไม่ใช่แบตเตอรี่ หก โวลต์หรือ ห้า โวลต์นะฮะ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์มีความจุที่ เจ็ด แอมป์อาวนะฮะแบตเตอรี่มาหรือ เจ็ด แอมป์นั่นเอง speed ของพัดลมเนี่ยมีตั้งแต่ความแรงของพัดลมเนี่ยมีตั้งแต่เบอร์หนึ่งจนถึงเบอร์สิบสองนะครับแน่นอนว่าถ้าเราเปิดเบอร์สิบสองเนี่ยมันก็กินไฟเยอะนะครับเพราะฉะนั้น rate ที่ผมได้ทำการทดสอบใช้งานมาแล้วก็รีวิวนำเสนอไปก็คือช่วงใช้งานที่ประหยัดแบตที่สุดคือระดับ ห้า ถึงระดับ แปด นะครับผมใช้ระดับ ห้า ถึง เจ็ด นะครับทีนี้การใช้งานยังไงถ้าปกติวันที่มีแดดปกตินะครับเราชาร์จไปด้วยเราใช้ไปด้วยได้ปกติอยู่แล้วนะครับมันเป็นเหมือน off grid นะครับมันมีแผงโซล่าเซลล์มีแบตเตอรี่ในนี้มี charger เล็กๆอยู่ในนี้นะครับแล้วก็มอเตอร์พัดลมหมุนนะครับก็คือ off grid เล็กๆนั่นเองวันแดดดีๆนะครับช่วงแดดดีๆถ้าแบตเตอรี่มาจากโรงงานเนี่ยเราชาร์จให้เต็มก่อนนะครับชาร์จให้เต็มก่อน นะครับแล้วค่อยใช้งานวันถัดไปนะฮะพอแบตเตอรี่เต็มเนี่ยเช้าวันรุ่งขึ้นมาเนี่ยแดดปกติเราใช้งานพัดลมเนี่ยกลางวันอ่ะเปิดได้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับเบอร์ห้าถึงเบอร์เจ็ดนะฮะ สี่ถึงห้า ชั่วโมงกลางวันก็เปิดได้นะครับแล้ว สามารถเปิดกลางคืนได้อีกนะครับถ้าเบอร์ห้าเปิดกลางคืนได้ทั้งคืนนะฮะก็คือเดี๋ยวผมจะมากดแล้วก็เปิดเร่ง speed ลด speed ให้ดูอีกทีอันนี้เล่าถึงสเปคก่อนแล้วก็การใช้งานที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นมันสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนและนอกเหนือที่เป็นพัดลมโซล่าเซลล์แล้วเนี่ยเขามีพอร์ต ยู เอส บี สำหรับชาร์จมือถือแบบเร่งด่วนอย่างเงี้ยครับนะครับไม่ได้ว่าชาร์จได้หลายครั้งอะไรนะครับก็คือวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราใช้ไปด้วยชาร์จมือถือไปด้วยหนึ่งครั้งก็พอนะครับเพราะว่าเน้นๆหลักๆแล้วมันคือพัดลมนะครับแต่มันก็มี ยู เอส บี ให้ชาร์จมือถือเผื่อสำรองนะครับไปอยู่ ไร่นานะครับไปนอนกรีดยางก็คือมีพัดลมหน้าร้อนมีพัดลมเปิดนะครับพัดลมโซล่าเซลล์ไม่ต้องใช้ไม่ต้องเสียค่าไฟแล้วก็ใช้งานสะดวกต่อแผงมาเสียบเข้าที่หลังพัดลมแผงมันก็ชาร์จแล้วนะฮะ ชาร์จมือถือได้หนึ่งครั้งนะครับแล้วกลางคืนนะครับกลางคืนถ้าเราใช้พัดลมเซตนี้ไปนอนไร่นอนนานะครับไม่ใช่เป็นระบบที่ใหญ่มากต้องการแสงสว่างด้วยสามารถเปิดไฟ ยู เอส บี ได้นะครับก็คือไฟ ยู เอส บี น่ะเป็นหลอด ประมาณนี้นะฮะไม่รู้เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวพาไปดูเพราะฉะนั้นพัดลมสามารถแบ่งไปชาร์จมือถือได้นะครับแล้วก็เปิดหลอดไฟได้ในช่วงกลางคืนช่วงที่แบบเปิดให้แสงสว่างนะครับพื้นที่ที่ที่เราไปพักอยู่ได้นะครับไปดูกันข้างหลังจะเป็น ยู เอส บี นะครับตัวนี้หลอดไฟ ยู เอส บี กลางคืนสว่างดีมากตัวนี้เจ็ดวัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นหลอดไฟก็สามารถเปิดได้นะครับนอกจากพัดลมนะครับไม่ต้องเอาหลอดไฟสิบสองโวลต์หรือหลอดไฟที่มีแจ็คอะไรมาเสียบเพราะมันเป็นหัว ยู เอส บี หลอดไฟที่เป็น ยู เอส บี ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นหัว ยู เอส บี แล้วเนี่ย นอกจากจะเปิดหลอดไฟได้ก็ยังเปิดพัดลมเล็กๆก็ได้นะครับหรือชาร์จเก็บพลังงานเล็กๆนะฮะแต่ว่าผมแนะนำก็คือ หลักๆการใช้งานคือใช้พัดลมนะครับเราสำรองชาร์จมือถือได้หนึ่งครั้งแล้วก็เปิดหลอดไฟไว้กินข้าวกลางคืนนะครับไม่ใช้เราก็ปิดไว้นะฮะก็คือการบริหารจัดการหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตัวนี้สามารถถอดนะครับทำความสะอาดได้นะครับซึ่งผมเพิ่งถอดเช็ดเมื่อกี้ถอดง่ายมากนะครับงัดตัวนี้ขึ้นนะครับจะมีอยู่ สี่จุดนะครับงัดออกแล้วก็ดึงดึงออกมาได้เลยนะครับสี่จุดอย่างเงี้ยงัดแล้วก็ดึงออกมาจากนั้นเราก็เช็ดปัดฝุ่นนะฮะเพราะว่าพัดลมเนี่ยถ้าฝุ่นเข้าเยอะนะครับถ้าเป็นพัดลมไฟบ้านเนี่ยมันจะกินไฟเพราะว่าใบตัวพัดเนี่ยจะมีฝุ่นเข้าหรือเศษ เส้นผมอ่ะเออประมาณนั้นมันเข้าไปพันตรงแกนมันแกนหมุนมันนะครับทำให้มันทำงานฝืดพอทำงานฝืดเนี่ยเราต้องเปิดเร่งเบอร์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นพัดลมไฟบ้านเนี่ย ถ้ามีฝุ่นเกาะเยอะๆมันจะเริ่มกินไฟแล้วนะกินไฟจากการที่มันทำงานฝืดแล้วเราต้องเปิดเกียร์สูงๆนะฮะตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้ามันทำงานฝืดมันก็ประสิทธิภาพที่ปล่อยลมออกมาก็น้อยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นปัดฝุ่นนะครับเดือนหนึ่งก็ปัดครั้งหนึ่งก็ได้นะครับผมเพิ่งปัดเมื่อกี้ใช้มาสองเดือนนะครับ แล้วก็ตัวนี้หมุนปรับได้นะฮะหมุนปรับหมุนออกเนี่ย หมุนสองฝั่งนะครับ แล้วก็หมุนปรับขึ้นปรับลงนะครับปรับขึ้นปรับลงนี้ได้นะฮะถ้าเราตั้งโต๊ะตัวนี้ก็จะตั้งได้ดีเลยแล้วก็หัน หน้าขึ้นหน้าลงมันจะสายไม่ได้นะครับจะสายไม่ได้นะครับ ซึ่งตอนที่เอาออกจากลังทาง ทางโรงงานจะประกอบแบบนี้ไปให้เลยนะครับไปให้เลยเราไม่ต้องไปประกอบอีกเรายกออกมาเปิดสวิตช์พัดลมก็ทำงานได้เลยนะตัวนี้ครับ ฐานะชาร์จนะ อ่ามองอย่างนี้ตัวนี้เป็นเลขเก้าสิบเก้าคือแบตเต็มนะครับวันนี้ไม่ค่อยมีแดดเลยแต่ว่าจุดเนี้ยผมไม่ค่อยได้ใช้งาน ตลอดทั้งวันผมจะใช้ช่วงนั่งกินข้าวแล้วก็มานั่ง อยู่ห้องครัวตรงนี้ถ้านั่งก็จะเปิดพัดลมร้อนก็เปิดพัดลมเงี้ยครับประมาณนั้นนะครับเปิดเรากดตรงนี้เลยนะครับกดตรงกลางนะฮะอันนี้เบอร์ห้าที่ผมใช้อยู่นะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่าเบอร์หนึ่งก็จะประมาณนี้เบาๆแต่เบอร์หนึ่งไม่น่าใช้อ่ะ <laughs> มันไม่น่าจะใช้พัดได้เท่าไหร่เพราะมันเบามากนะครับเบามากเว้นแต่ว่าเราเปิดแล้วเอาไว้ใกล้ๆอย่างเช่นพนักงานออฟฟิศอย่างเงี้ยเปิดไว้ใกล้ๆตัวอย่างเงี้ยครับก็จะใช้ได้อยู่นะครับ สาม สี่ ห้าเนี่ยครับตั้งแต่เบอร์ห้าเป็นต้นไปนะฮะเบอร์ห้าถึงเบอร์แปดเนี่ยแนะนำให้ใช้ช่วงนี้เพราะว่ามันกินไฟไม่มากแล้วก็ ความเย็นนี่ใช้ได้นะครับถ้าเกิด เปิดสุดเนี่ย หก เจ็ด แปด อันนี้แปดนะฮะ สิบ สิบเอ็ดสิบสองเนี่ยครับถ้าเบอร์สิบสองอ่ะมันก็จะยิ่งกินไฟนะครับมันจะยิ่งกินไฟมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ประหยัดไฟไปด้วยนะไม่ใช่ว่าเปิด สุดเลยยิ่งเปิดสุดก็แบตหมดไวอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบริหารจัดการได้ไม่ทั้งวันอย่างเงี้ยครับถ้าอยากเปิด นานๆได้ดีก็คือเบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์เจ็ดประมาณนี้พอนะฮะนี่คือคือการเปิดใช้งานของพัดลมแล้วก็ตัว ยู เอส บี อยู่นี้ครับ อันนี้ผมเสียบหลอดไฟอยู่นะ ยู เอส บี อยู่นี้ข้างหลังจะเป็นสเปค นะฮะสเปคตัวนี้จะเป็นสายแผงนะครับอ่าถอดออกนะครับแบตเตอรี่ก็เต็มนะครับเลขเก้าสิบเก้าอันนี้คือสายจากแผงเดี๋ยวพาขึ้นไปดูแผง เวลาตั้งแผงเสร็จวางแผงบนหลังคานะครับหันไปทางทิศใต้นะครับ เราก็เสียบชาร์จนะมันก็จะดังมันจะกระพริบ คือชาร์จแล้วชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยปกติไม่ต้องถอดออกนะครับ ตัวนี้เป็นหัว ยู เอส บี ครับจะอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะชาร์จมือถือให้ดูนะฮะถอดของหลอดไฟออกแล้ว โอเคตอนนี้เราเปิดพัดลมไปด้วยนะฮะแล้วก็เสียบ เราก็เสียบ ยู เอส บี ข้างหลังนะครับ อันนี้มือถือ สายเข้าพอดี พอเราเสียบ ยู เอส บี นะครับเราก็ทำการชาร์จนะฮะ นี่ก็คือเปิดพัดลมไปด้วยชาร์จมือถือไปด้วยนะครับแต่ว่ามือถือเนี่ยชาร์จวันหนึ่งได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นมันชาร์จมันมันใช้ได้มากกว่านั้นแต่ว่าพัดลมก็จะแบตเตอรี่ก็จะจะหมดเพราะว่า ในตัวแบตเตอรี่โทรศัพท์เองก็มี ความจุมากอยู่ประมาณหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นบริหารจัดการเอาครับระบบ off grid หรือพัดลมโซล่าเซลล์เนี่ยบริหารจัดการเอานะฮะแล้วก็ตัวแผงเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับสายแผงให้มาประมาณห้าเมตรนะวางข้างบนหลังคาแล้วก็เอาลงมาเสียบได้เลยนะครับแผงเนี่ยหันหน้าไปทางทิศใต้ยิ่งดีนะครับเอียงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า องศานะครับเรทนี้แล้วแต่พื้นที่นะครับสำหรับราคาเนี่ย Smart Tech เนี่ย ผลิตล็อตเนี้ยยังจำหน่ายในราคาเดิมนะครับแล้วก็น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะครับถ้าตามสเปคเนี่ยถ้าตามสเปคเนี่ย ซึ่งราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทราคายังไม่รวมส่งนะครับยังไม่รวมส่งตัวนี้ไม่มีกับเงินปลายทางด้วยนะครับครับสำหรับใครที่สนใจก็สั่งซื้อได้ตามรายละเอียดรูปภาพที่ผมขึ้นให้ตามนี้เลยนะฮะ อุปกรณ์ที่จะได้นะครับก็คือพัดลมโซล่าเซลล์หนึ่งตัวแผงโซล่าเซลล์ขนาด ยี่สิบสอง วัตต์นะครับสายไฟประมาณ ห้า เมตรนะครับแล้วก็มีอะแดปเตอร์ชาร์จไฟบ้านมาให้ด้วยซึ่งถือว่าครบครันเลยนะครับก็รอบนี้ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ชุดใครสนใจก็ดูทั้งในภาพแล้วก็ รายละเอียดใต้คลิปผมก็แปะไว้นะครับหรือสอบถามเพิ่มเติมนะครับทางรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะฮะเดี๋ยวพาไปดูแผงกัน อ่ะตัวนี้คือแผงนะครับ ยี่สิบห้า วัตต์ สิบแปด โวลต์ แล้วก็เป็นแผงแบบโมโนด้วยนะครับ นี่ครับเป็นแผงแบบโมโนนะ ก็คือผมเนี่ยวางไว้ ธรรมดาไม่ได้ยึดอะไรนะครับแผงมีน้ำหนัก ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าติดตั้งเนี่ยขาแผงมีมาให้นะมีมาให้เลยนะครับแล้วก็ทาง Smartech เนี่ยก็จะใส่มาให้อย่างนี้เลยนะฮะขาแผงเราไม่ต้องมาประกอบเองอีกนะฮะ ติดตั้งก็คือ ยึดให้แน่นนะครับให้มั่นใจว่ามันอยู่นะครับจะยึดแบบไหนก็ตามนะครับจะขาจะมีรูนะครับจะยึดขากับตัวน็อตเมทัลชีตก่อนก็ได้นะครับวิธีติดตั้งนะฮะแล้วก็เดินสายเนี่ย เข้าไปในตัวจุดที่เราวางพัดลมนะฮะ โอเคครับผมสำหรับใครที่สนใจพัดลมโซล่าเทลของ Smartech นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทยังไม่รวมส่งนะครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับสามารถสั่งซื้อได้ตามภาพที่ขึ้นให้นะครับแล้วก็ รายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณทุกการติดตามครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ